แฟนๆใจฟูบอสใหญ่ใหญ่บอสดูแล take care กันดีน่ารักที่สุดกับทริปเที่ยวญี่ปุ่นแฟนด้อมใหญ่บอสแห่แชร์โมเมนต์หวานของคู่นี้เนืองแน่น กรีดลั่นความน่ารักกันเลยค่ะ โดยล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขียนกำกับคลิปดังกล่าวแบบชัดเจนว่า เป็นบ้านคู่ยายบอส FC ต่างประเทศ แชร์คลิปขณะที่ นักร้องลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำและชาวคณะลำไยไหทองคำแถมเผยให้เห็นชัดถึงหนุ่ม รุ่นน้องคนสนิทของลำไยนั่นก็คือหนุ่มบอสเอหวานร่วมทริปดังกล่าวด้วยเช่นกัน บอกเลยว่าคลิปดังกล่าวทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์กันเนืองแน่น บอกว่าหวานขนาดนี้เปิดตัวได้แล้วอาทิคอมเมนต์นี้บอกว่า โอ๊ยโอ๊ยอีแม่ฟิน ยิ้มทำไมก่อน เรานี้ยายบอส บอสยายโอ๊ยอีแม่ตายตายคักคักฟิน บางก็บอกว่ายิ้มตามแก้มจะแตกแล้ว บางก็บอกเอ็นดูแต่มือกล้องส่วนตัวเต้าอ้ายนี่ล่ะน่ารักมากอยากเห็นรูปเห็นคลิปที่ถ่ายเลยเต้าบอสอาย คอมเมนต์นี้บอกลูกชายลูกสาวหล่อสวยยิ่งดูยิ่งน่ารักบอสใหญ่ความรักสวยงามเสมอเปิดตัวได้แล้ว บางก็บอกว่าสุดยอดไปเลยน่ารักมากๆสองเต้าความสุข โอ้ยอีแม่ฟินน่ารักมากมาย เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะ ใจฟูยิ้มตามความน่ารักของคู่นี้เนืองแน่น บอสเอวหวานและลำไยไหทองคำกับทริปล่าสุดเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามยังไม่ confirm จากทั้งคู่ว่าไปเที่ยวด้วยกันจริงไหมก็ต้องรอฟังจากปากทั้งคู่ชัดๆดีกว่าค่ะ แต่ใดๆคือภาพคู่ภาพหลุดคลิปหลุดเยอะมากว่าคู่นี้ไปเที่ยวด้วยกัน